สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับได้รักการ ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ จะลองเอานะครับเจ้าส่งท้ายครับพี่น้องครับวันนี้เจ้าส่งท้าย จะลองเข้าพเนียดนะครับครั้งแรกดูนะครับผม ลองดูนะครับซึ่งเซียนเกมนั้นได้ชวนไปนะครับฝึกนกนะครับก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนไปนะครับก็เลยเอาเจ้า ส่งท้ายนะครับไปลองดูนะครับเพราะว่านกก็ได้ปี ห้าเดือนแล้วนะครับผม อ่าพรุ่งนี้ครับเต็มห้าเดือนเปี้ยเลยครับพี่น้องครับ อ่าลองดูครับแต่อยู่บ้านก็ ปกติดีครับไม่ได้คึกไม่ได้อะไรแต่ก็ต้องลองออกดูครับนะลองออกดูแล้วไม่ไม่ลองไม่รู้ครับนกนะครับเมื่อมันได้ อายุตามที่ผมได้เลือกได้ อันนั้นแล้วนะครับก็จะลองเอาไปทดลองดูนะครับก็ คงจะมีแตกกันแน่นะครับวันนี้ <laughs> นะครับสำหรับเจ้า ส่งท้ายนะครับผมเอายังไงเดี๋ยวไปเจอกันนะครับอยู่ที่ป่าครับวันนี้จะยังไงจะขึ้นหรือเปล่าหรือจะเอาไว้ ข้างล่างนะครับเพราะว่าออกครั้งแรกนะครับดูก่อนนะครับก็มาถึงป่าแล้วครับพี่น้องครับ มากับเซียนเกมนะครับเซียนเกมเอานกไปใส่นะครับในเนี่ยครับป่า ตรงเนี้ยนะครับผมใส่ในป่าเลยนะครับ เพราะว่ามันก็ออกมาไม่ไกลบ้านนะครับ สำหรับผมก็เจ้าส่งท้ายก็ เรื่อยๆครับผม อาจจะขึ้นเนี่ยนะครับไม่สูงนะครับขึ้นพอให้นั่นเฉยๆ นะครับซึ่งเวลามันน้อยมากครับพี่น้องครับแต่ว่าก็ ลองดูนะครับให้เขาได้คุ้นชินนะครับได้ ใบที่ถือว่าหายากเหมือนกันนะครับมาพลางพะเนียดนะครับวันนี้ก็คือใบเจนลินเจ็ดแลน นะครับถือว่าหายาก นะครับจะมีเฉพาะบางพื้นที่เท่านั้นนะครับไม่รู้ว่าพื้นที่มีตรงนี้มีเฉยนะครับผมนะ ก็ถ้ามีแบบนี้ก็แสดงว่าแถวนี้ก็ ส่วนมากก็จะมีแต่นี่นะครับเจนลินเจ็ดแลนนะครับ สำหรับเจ้า ส่งท้ายก็มีดิ้นครับเมื่อกี้นี่ <laughs> ขนหางหลุดหนึ่งเส้นนะครับ <laughs> อ่ะก็เป็นธรรมดาครับผมในการสูตร ฝึกของผมก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับผม อ่ะ ก็ดูก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไง นะครับนี่ เราคงจะ อาจจะพลางอยู่ครับพี่น้องครับไม่รีบครับผมนะ นี่นะครับ อาจจะ ขึ้นก็ได้หรือไม่ขึ้นก็ได้ก็แล้วแต่สูตรนะครับพี่น้องครับ นะแต่สำหรับผมนี่ก็อาจจะ ขึ้นพอให้เป็นพิธีนะครับสักประมาณสัก เศร้าสักสองท่อนแล้วกัน นะครับสำหรับเจ้า ส่งท้ายนะครับผมต้อง ยอมรับเลยว่าวันนี้จะต้องมีอะไรแน่นอนแตก <laughs> นี่แหละครับ นะก็เป็นธรรมดา นะครับเนาะ ส่งท้ายนะครับ ปีห้าเดือนเอายังไงเดี๋ยว ค่อยๆไล่พางนะครับมาไม่เปิดหมดนะครับพางไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆพางไปเล่นไปให้เขาคุ้นชินไปนะพี่น้องครับนะไม่รีบนะครับ เซียนเกมก็ใส่หนูไปทีแล้วเซียนเกมไปเลยครับสวัสดีครับเซียนเกม
ครับสวัสดีครับผม
เอาตัวไหนมาวันนี้
เอานี่แหละครับเจ้าถิ่นตัวนี้ไอ้แดงออโต้
โอ
น้กนกฝึกนกฝึกรอบนี้รอบที่สามแล้วครับ
เมื่อกี้นี่แผกคู่ที่ว่าแผกคู่นกอีเซล
ครับ
<laughs> ครับผม
นี่แหละครับตัวนี้แหละ
อ่าก็ เป็นไงนกบ่อนี้ใช้ได้ไหมเป็นต่อไหมเซียนเคย
นี่แหละครับก็ตัวนี้แหละครับ
โอ้ตัวนี้เลยโอ้โหมาต่อถิ่นมันเลย
ใช่ครับผม มาต่อถิ่นเลยครับ
ได้ตรงไหนเซียนได้ตรงไหนตอนนี้
เนี่ยครับต้นในปอหูคล้ายๆต้นตะกบอะครับแถวบ้านเราเรียกต้นปอหู
อ๋อ ครับครับครับ
ติดกับต้นถอนใช่ใช่ครับ
โซนนี้เนาะ ครับครับอันนี้ก็จะเป็นโซนหลังร้านเซียนเกมนะพี่น้อง
ครับผม
นะครับตรงนี้นะครับ
เยื้องๆขึ้นมาอีก
อ่ายิงเยียงกันมาอีกนิดนึงนะครับ
ครับ
อ่าส่วนผมก็ยังไม่ได้ใส่ครับพี่น้องนุ่นครับใส่ไว้ตรงลำมัน
ต่อดิน
<laughs> ตัวดินเอายาวนกคุ้มครับ <laughs> เออ
เรานกคุ้มตบเอาพะเนียดตบเอา
ครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราย้ายที่เนาะเซียนเนาะเราย้ายที่ไปที่อีกที่หนึ่งตรงนี้มันใกล้ๆตรงป่านี้อันนี้เป็นป่าอะไรนี่ป่าไม้พยุงไหม
ครับ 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 ป่าไม้พยุงครับ
โอ้โห
ไม่ได้ก็เอาไม้ไปด้วย
<laughs> ของเขาของเขาให้ได้นะครับเอายังไงเดี๋ยวเราย้ายนะครับผมก็จะเนี่ยแหละครับฮะ
คุณเลย ครับเดี๋ยวจะมาคุยเรื่องนกบ่อนี้ให้ฟังด้วย
โอ้เหรอ
มีเพราะว่าคนได้ไปหลายเยอะแล้วเยอะแล้ว
โอ้ก็ก็คือพูดง่ายว่า
เป็นต่อ
มันมันมันใช้ได้
ครับผมเป็นต่อแล้วก็ตามเหล่าตามกอประมาณนี้ด้วยครับ
ครับผมครับผมเอา อื
ครับ
มครับครับครับวันนี้เซียนเกมได้ไปกี่ตัวแล้วประมาณ
เดี๋ยวโอเคครับ ตอนนี้อยู่กับผมมีสอง
อ่า
กับญาติญาติที่นาติดกันเนี่ยได้มาเยอะ
ก็ได้ไปอีก
ครับ
ครับครับเอายังไงเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอลุ้นนะครับส่วนผมก็
ครับ
นี่แหละครับผมธรรมดาครับเป็นคือนกมันยังไม่คึกอะไรพี่น้องครับแต่ว่าผมก็เลย เอาออกมาดูจริงๆถ้านกที่จะขึ้นต้นไม้ได้ก็คือมันต้องแบบ คู่เดียวคู่อะไรแล้วนะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมเอาออกมาครั้งแรกนะครับอาจจะมีพลาดอยู่แหละแต่ว่า จะพลาดไม่นานนะครับพลาดขึ้นแวบเดียว นะครับเนี่ยขอให้เขาได้ออกมา อย่างเงี้ยนะครับเออนะเห็นเซียนเห็นสะบัดขนไหมเมื่อกี้นี่
อืม นี่ไง
อ่านี่แหละนี่แหละก็คือเป็นสัญญาณที่ดีแล้วนะครับผม
นี่มีอาการกินดินด้วยกินหินด้วยนะครับนี่
ถ้านกมัน สะบัดขนในในในพะเนียดนี่ถือว่า พอมีแนวทางที่จะแบบว่า
ครับ
เป็นนกที่ไม่ค่อยดิ้นเท่าไหร่
ครับตั้งหลักด้วยตั้งหลักดีด้วย
อ่ามันตั้งหลักได้ดีด้วยนะพี่น้องครับเนาะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า ส่วนมากผมเอามาผมก็จะเอาขึ้นแหละ ถ้าเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือยังไม่รีบยังไม่รีบนะเซียนเกมแนะนำว่าให้ไปใส่ต้นนั้นนกเข้าดีเหมือนกัน
อ๋อครับ อ่า
<laughs> โอ้ยครั้งแรกเอาไว้ก่อน
ครับ
นะครับเนาะเอาเดี๋ยวเราย้ายที่เนาะเซียนเนาะ
ครับ
ว่าจะไม่ขึ้นแล้วครับผมก็ต้องขึ้นครับ <laughs> เอาไว้ต่ำๆครับใส่ประมาณ อ่าสามท่อนนะครับสามท่อนพอดีนะครับใส่เศร้านะครับสามท่อน นะครับก็เอาใส่ไว้ครับพี่น้องครับเนาะ ยังไงก็ไม่ใส่สูงไม่ได้กะอะไรเลยนะครับผมนะแต่ว่าขึ้นพะเนียดไว้อยู่นะครับนี่ ครับมาก็ เอาไว้ ประมาณนี้แหละครับอย่างน้อยก็ให้พาเขามาถือว่าดีครับไม่ค่อยดิ้นเท่าไหร่นะครับ อ่าไม่รู้ว่าจะ เล่นง่ายเล่นยากยังไงเพราะว่านกมันยังไม่ค่อยคึกนะครับนกนะแต่ว่าเซียนเกมชวนก็ไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนออกมามันมันเวลามันนิดนะครับมันนิดมันนิดเดียวนะครับถ้าจะต่อก็จะกระไรอยู่อย่างเงี้ยนะครับอย่างน้อยก็สักบ่ายสองอย่างเงี้ยนะครับพี่น้องทางช้าเนาะอันนี้ก็เอ้าว่ากันไปนะครับกิน อ่าเอาไว้ง่ายแบบนี้แหละครับผม <laughs> สวยอยู่นะครับตัวนี้ถ้าใส่ดีนั่นก็โอเคอยู่นะครับแต่ว่าต้องแต่งดีกว่านี้นี่ผมเอาค้าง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 ไว้เฉยนะครับผมเอาขออนุญาตถอยครับไปคุยกับเซียนเกมก่อนนะครับครับก็ใส่นกเสร็จพอดีห้าโมงครึ่ง
ครับ
<laughs> จะได้เอานกลงแล้วครับพี่น้อง <laughs> เออก็เป็นไงนะเซียนเห็นว่าจะพูดอะไรนะตรงนี้บ่อนี้ยังไงนะ
ใส่ใส่แล้วก็เอาลงครับ บ่อนี้ใช้ได้ครับแล้วก็มันจะมีตระกูลนกหลิวห้อย พวกนี้ส่วนมากจะมีคารม
อ่า หลิวห้อยนี่
ใช่ครับมีคารมเลย
หมายถึงว่าเฉพาะบ่อนี้หรือเปล่าหรือทั่วๆไป
ผม ไม่แน่ใจนะครับแต่ที่
อ่า
รู้ๆบ่อนี้ถ้าหนึ่งกุกส่วนมากจะ น้อย บางตัวก็โล่งไปเลย
อ๋อ
ตัวแรกที่ได้ อาจารย์ผมเอาไว้ผมเรียกอาจารย์เนาะพี่พี่ชายพ่อผมแกได้นกหนึ่งกุกไอ้ริมถนน นกเป็นนกโล่ง
อ่า เป็นนกโล่ง
ใช่ครับ
ไม่มีอะไรเลย
แต่ แต่เรื่องไอ้ขึ้นนี่ เมื่อก่อนเขาใจร้อนนี้สี่ห้าเดือนเขาก็ฝึกแล้ว อยู่ตรงนี้นกบ่อนี้ครับ
อ๋ออ่าอ่าอ่า
มาผมก็มาได้เจ้าหลิว ก่อนหน้านี้ก็ได้ไปอยู่ครับแต่เป็นนกเสียงเล็กหลิว
อ่า
มีคาลม มีคาลมแล้วก็มาเห็นไอ้นี่มีทั้งอ่างมีทั้งหนุนอะไรนี่ครับ
อืม
แล้วอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นอยู่นี่ครับ ทุ่งนานี่ติดกับกับนาผมนี่แหละนา
อ่า
แกก็ได้แต่ตรงนี้เลยเนียบโซนนี้เลย
อ่า โซนนี้เลยนะครับโซนบริเวณนี้นะครับพี่น้องครับ
ใช่ครับ ครูสองเดือนรู้เลยครูเดียว
อ่าบ่อนี้นะ
ใช่ครับบ่อนี้แต่ถ้า ข้ามถนนไปลงไปทุ่งนาไม่เป็นต่อ
อืม
ทั้งที่มันไม่ไกลกันครับ
ทั้งที่ไม่ไกลกัน
ใช่ครับ
โอ้โห
เพราะว่า
นะครับ
แต่นกหลิวจะไม่ขาดครับตรงนี้
อืม เนี่ยพี่น้องผมก็ใส่ตรงนู้นนะครับเลยต้นสะเดานี้ไปนี่นะครับทิวนี้เลย นะครับนี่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 ครับตรงเนินๆนี่นะครับ เนาะ อ่าตรงพุ่มเลยไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่าเพราะว่าเสียงรถ
ครับ
เนาะเซียนเนาะเสียงรถดังเหลือเกินนะครับ
เสียงรถใหญ่ครับ รถมันขึ้นเนินด้วยครับตรงนี้
อ่า แล้วทีนี้ยังไงทีนี้แถวนี้ถ้าเป็นนกหลิวยังไงนะหลิวห้อยหลิว
หลิวห้อยจะมีคาลมครับ บางตัวนี่จะเยอะเลยมีอ่างด้วย
อ๋อ โอ้ของจริงพี่น้องครับ <laughs> เหยี่ยวแดง
อ๋อ
โอ้
นี่ถิ่นถิ่นงอบตัวนี้
ครับ
แต่แต่จะไม่ลงโซนนี้ส่วนมากจะไปตรงนู้นครับ
อืม
ส่วนมากผมไม่รู้ถิ่นนกเขาหรอกรู้แต่ถิ่นแล้วเนี่ย
อืม
<laughs> มันไปมายังไง
ครับก็คือนกนกส่วนมากนกหลิวห้อยที่ออกจากค่ายนี้ตรงเออไม่ใช่ค่ายนี้หมายถึงว่าออกจากบ่อนี้
บ่อ ครับผม
ส่วนมากจะเป็นนกที่
มีคารมครับ
มีคารมตัวนี้เป็นนกหลิวห้อยไหมเซียนเจ้าหลิวห้อยเหมือนกัน
หลิวห้อยครับ ใช่ครับ
ครบเลยไหม
ครบครับตัวนี้ครบ
ขัดหนุนอะไรเพียบเนาะ
เพียบครับ
ขัดหนุนเพียบแล้วก็ อ่าไอ้นั่นเนาะไอ้มีอ่างไหม
มีอ่างมีอ่างอ่างสูงสุดแปดตัวนี้ครับ
มีอ่างด้วยโอ้โหครับพี่น้องครับ เหยี่ยวแดงครับพี่น้องครับดู เนี่ยตัวใหญ่นะพวกนี้ ไม่ใช่เหยี่ยวดิอินทรีเลยนะเซียนเนาะ
อินซีครับพวกนี้
อินทรีครับอินทรีหัวขาวนะพวกนี้แต่ว่ามันมันมันไม่ค่อยเล่นเล่นนกเท่าไหร่หรอกครับพี่น้องเพราะว่ามัน
ครับ
มันจะสนใจอย่างอื่นมากกว่านะครับอินทรี
มันเล่นแต่ไก่ตามทุ่งนา
เออมันเล่นลงไก่ลงอะไรที่แบบมันพูดง่ายว่าเป็นโล่งๆอ่ะลงตีโล่งๆพวกเนี้ยเพราะมันตัวใหญ่ไงถ้าเข้าตีในป่าหรือตามตามต้นเนี่ยมันก็จะยาก
ครับ ใช่ครับ
อ่า
พวกนี้
แต่ว่าก็ทำให้นกนั้นเงียบได้เหมือนกัน <laughs> มันก็กลัวเหมือนเดิม
ครับ
เนาะ
แต่อยู่นี่ก็อย่าทิ้งนก บ่อนี้ก็ผมก็เจออยู่นี่ไงครับ
อ่า ฮะ
ที่ผมเจอที่ผมไอ้ไอ้อ่างผมอ่ะ ตัวนกต่อนี่นี่
อ่า
พุ่มพุ่มนี่แหละ
อ่า
ผมก็ไปจอดรถอยู่ตรงไอ้ถนนตรง
ใส่ทิ้งไว้ทีนี้
ใช่ใส่ทิ้งไว้พอดีก็เลยมาดูเออนกยังอยู่ก็เลยไปจอดรอฟังเสียงนกอีก
อ่า
ดีอยู่ผมไม่หนีวันนั้นผมออกมาวิ่งก็เลยมาใส่ตอนเช้า
ยังไงทีนี้มีอะไรทีนี้
โอ้ไอ ตัว ตัวกินนกนี่ครับ
เหยี่ยวนกเขาเหรอ
ใช่ครับผมนึกว่าไอ้มันมีนกเสียงใหญ่เข้าไอ้ตรงนั้นตรงข้ามกันอ่ะต้นสูงๆต้นน้ำเกี้ยงครับ
อ่า อ่าอ่าอ่า
มันเรียกใส่กันอยู่เนาะโอ้ผมก็นั่งดูเลยเลยมันมาเข้าฝั่งนี้เหี่ยวมันไปจากตรงนี้ไปเข้าต้นน้ำเกี้ยงก่อน
อ่า อ่า อ่ามันมีมันมีอยู่แล้วแหละพี่น้องเพราะว่าตรงนี้มันก็เป็นเป็นป่าเป็นโคกนะครับ
ผม ใช่ครับ
อ่า
พอไอ้ ผมมองแป๊บเดียวมันมึบเข้าไปเลย
อืม
ผมรีบขับรถมาไล่ออก
เร็วมากใช่ไหมเร็วมันเข้าตีเลยนะครับเนี่ยโดยเฉพาะนี่มีป่าอย่างเงี้ยนะเซียน
หืม
เนาะอันตรายอยู่นะ
ป่าฝั่งนี้ครับป่าฝั่งนี้มันอยู่ฝั่งนั้นไม่เป็น
เหรอ <laughs> ฝั่งนี้นกเซียนเกียวอยู่ในนี้นะครับ
ครับ
เออดูดีๆนะหนาติดเลยพี่น้อง
ไม่เห็นเลยแล้ว
เออ โอเคแสดงว่านกบ่อนี้ก็คือการันตีจากเซียนเกมแล้วว่า
ใช้ได้
ใช้ได้นี่ก็เอามาฝึก
ครับเซียนติ๊ก นี่
ก็เอามาเอานกบ่อนี้
ได้บ่อนี้ไปแกไม่ทิ้งสักทีเซียนติ๊ก
อืมแล้วญาติใช่ไหมที่ว่าญาตินะได้
ใช่ครับญาตินี่มีประมาณสี่ห้าตัว
ใช้ได้หมดทุกตัวไหม
ใช้ได้หมดขนาดนกติดตะข่ายต้องสามตัวนะครับ
อ๋อขึ้นหมดเลย
ขึ้นหมด
อืม
เสียงไม่ค่อยใหญ่ส่วนมากนกโทนนี้จะไม่ไม่ค่อยมีนกเสียงใหญ่
อืม
ไม่ค่อยมีนกเสียงใหญ่
ครับ ครับโอเคครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว นั่นเนาะรอดูรอดูครับ
ครับ
ครับสวัสดีนะครับตอน หกโมงนะครับผมหกโมงจะครึ่งแล้วครับตอนนี้ นกเพิ่งขึ้นมาเนาะเซียนเนาะ
ครับ
โอ้โห ผมนึกว่า มันจะไม่ขันแล้วนะครับนกเพิ่งขึ้นมานะครับมันมาจากทุ่งนานะเนาะไปหากินข้าวกินอะไรนะเพิ่งขึ้นเพิ่งขึ้นมานอนนะครับ
ครับขึ้น
เนี่ยตัวหนึ่งนะครับเสียงเล็กอยู่ตรงนี้แล้วก็
เสียงกลาง
เสียงกลางตัวหนึ่งครับเรียกเพราะมาก นะครับใช้ได้เลย มีมาตีบนโชว์ด้วยเมื่อกี้นี้
ครับ
<laughs> นกฝึกผมเสียงเลยเนาะเซียนเมื่อกี้นี้
โอ้สัตว์ใหญ่
โอ้ยนะครับพวกผมอยู่ถนนเนาะเซียนเนาะ
ครับ
นึกว่าตำรวจหรือเปล่าไม่แน่ใจ คนขับรถหลบลงไป
หลบแล้ว บุป่าลงไป
โอ้ยไปทางนกผมพอดีไม่รู้ว่าเห็นเศร้าหรือเปล่า เซียนเกมหัวเราะนะครับก็คงจะไม่ขันแล้วครับพี่น้องครับเนาะ
ครับ
น่าจะตกใจแล้วล่ะตอนนี้ไม่รู้ว่าขนร่วงหรือเปล่าเออเพราะว่ารถรถไถส้มครับเนาะ
ครับรถไถอีส้ม
ไถส้ม ขับบุกป่าไปเลยนะพี่น้องครับบุกป่าไปเลยนะครับเนี่ย มันจะมีเส้นทางตรงนี้ใช่ไหมครับนี่ตรงนี้แล้วก็ เนี่ยครับผมลัดลงไปตามที่ผมไปใส่ครับเนี่ยตรงนั้นเลย
ไป ใต้ต้นเลยนะครับ
ใต้ต้นเลยพี่น้องแล้วก็ผ่านตรงนี้นะครับมันมันมันคือมันไม่มีถนนนะครับ แกจะไปทำไมเนาะ
ครับนี่ครับถนน
สงสัยจะกลัวเลยทางถ้ามาตรงๆแค่นี้ก็ไปถึงแล้วครับเชิญเจียวหัวเราะเลย
ว่ามันมันเป็นทางลัดไปเข้าหมู่บ้านนะครับ
อ่า อ่าเราเราเราสังกัดอยู่กองร้อยไหนนี่
โอ้
กองร้อย
กองหน่วยปราบปรามไอ้ที่สองครับ
สงสัยจะกลัวเนาะเซียนเนาะ
ครับ
เพราะว่าแถวนี้ก็เอาเรื่องเหมือนกันเนาะ
เอาเรื่องครับนี่
อ่า
ถิ่นถิ่น
จะมีจะมีเจ้าหน้าที่เอาเรื่องอยู่ตรงนี้
ครับ เจ้าหน้าที่เอาเรื่องครับแถวนี้ก็เขามาปฏิบัติหน้าที่เขา
อ่า คนก็เลย อ่าคนก็เลยกลัว
ครับคนก็เลยกลัว
นะพวกเราก็ หน้าตาก็หล่อเหลาการทั้งนั้นนะครับเขาก็เลยกลัวนิดนึงเนาะ
เบ่งไงครับ พอเห็นแล้ว <laughs> ถึงแล้ว
เออเขาเลยเลี้ยวหนีเลยครับ
เลี้ยวหนี
โอ้โห นะครับเอ้า ก็คงจะเดี๋ยวผมจะไปเอานกลงก่อนเซียนเพราะว่า
ครับ
อ่า นกมันจะนั่นก็คือพูดง่ายว่า อู้ คู่คู่
อ๋อเรียกแล้วครับ
จะออร่าขึ้นแล้วใช่ไหม
ออร่าไอ้แดงออโต้
อ๋อแดงออโต้เอ้าโอเค นะครับของผมนี่คือพูดง่ายว่านกมันออกมาครั้งแรกถ้าเกิดค่ำเกินไปนกมันจะดิ้น
ครับ
นะครับเพราะว่ามันมันจะตกใจ
ใช่ใช่ใช่ครับ มันจะตกใจ
นะครับมันไม่คุ้นชินนะพอมันค่ำมาแล้วมันยังไง มันก็ไม่ขันหรอกมีแต่จะดิ้นนะครับจะทำให้นกนั้นพัง
ครับ
เราจะขออนุญาตไปเอานก
ครับผม
ลงก่อนนะส่วนตัวนี้ก็ นกกำลังอัดกันครับช่วงนี้นะครับตรงบริเวณนั้นเลยนะครับ
แต่ถ้าพูดถึงถ้าเป็นผมผมจะลงตั้งแต่อีส้มวิ่งผ่าน
<laughs> ตั้งแต่รถไถรีบกว่าแล้วใช่ไหมว่าจะไปเอาลงแล้วก็เลยแบบเอารอให้มันนั่นสักหน่อยให้มันนั่นสักหน่อยก็จะเอาลงแล้วเดี๋ยวไปเอาลงแล้วครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอลุ้นนกเซียนเกมนะเผื่อมันเข้ามานอนในพุ่มนี้
โอ้ ครับ
นะครับเดี๋ยวจะมาคุยกันเรื่องการ การใส่พุ่มใส่อะไรนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ครับก็คงจะไม่ขันแล้วครับวันนี้นะครับ อ่านี่นะครับรถไถเมื่อกี้เนี่ย วิ่งผ่านตรงนี้ไปเลยครับพี่น้องครับ <laughs> ดิ้นแล้วครับนี่แหละครับที่ประเด็นคือ อ่า ตอนเย็นนะครับนกมันจะตกใจ นะครับก็เป็นธรรมดา นะครับตรงนี้ ครับแล้วแถมตกใจรถ ไถด้วยครับเมื่อกี้นี่ชัวร์ๆเลย นะครับเอายังไงเดี๋ยว ขออนุญาตเอานกลงก่อนครับเดี๋ยวมันจะช้ำไปกว่านี้นะครับพี่น้องครับ เซียนเกมก็ไปเอานกลงแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> อู้นะครับใส่ ใส่ปลาหนานะครับใส่ปลาหนานี่คือพูดง่ายเลยว่า เอาตรงๆนะครับคือนกต่อส่วนมากมันจะไม่ค่อยชอบหนานะครับมันจะไม่ค่อยชอบหนาเลยนะครับส่วนใหญ่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนกภูหรือว่านก ตามบ้านตามอะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะไม่ค่อยชอบหนาสักเท่าไหร่
อืม
นะครับเพราะว่าหนึ่งมันนี่แหละมันกวนอันตรายแล้วมันก็ไม่ค่อยขันครับพี่น้องครับแล้วก็เซียนเขาก็ไม่ค่อยจะใส่กันเพราะว่าหนึ่งมันเป็น ป่าหนาซึ่งจะดูยากมากซึ่งเราไม่สามารถที่จะมองเห็นศัตรูมาได้เลยครับบางทีมันแอบเข้ามาเนี่ยคือ เราไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยนะครับแล้วก็ ประเด็นหนึ่งก็คือนกนกต่อเราเนี่ยนะครับมันจะไม่ค่อยขันแต่ว่าอันนี้ก็คือเซียนเกมก็ฝึกอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับถ้าเกิดมันขันในป่าหนาทึบแบบนี้ก็ถือคือว่าใช้ได้ นะครับเนาะตรงนี้ก็คือมันก็ต้องมีบ้างนะครับมี มีการฝึกแบบหนาแบบนี้บ้างนะครับก็เป็นธรรมดา นะแต่ว่าส่วนมากผมก็จะไม่ค่อยใส่เท่าไหร่หนาแบบนี้นะครับเซียน เป็นยังไงบ้าง <laughs> ครับบรรยากาศดีครับพี่น้องครับวันนี้ บรรยากาศดีมากๆนะครับไม่เหมือนเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้โอ้โหฝน นะครับฝนลง โอ้โหนี่เป็นเจ้าของ สวนนี่ก็คือไม้พยุงนะครับนี่ ป่าพยุงเลย นะครับ <laughs> ใส่ป่าทึบดีครับยังขันอยู่ นะครับ โอเคเลย อ้าวเป็นไงเซียน
ไม่เหยียบครับอยู่ตรงข้าม
ฮะ
อยู่ตรงข้ามกัน อยู่อีกต้นหนึ่ง
อยู่ตรงข้ามกัน
ใช่ครับมัน
อ๋อ
คูใส่กันผมนึกว่าเรียบร้อยแล้วตอนในวิบากลงมานี่รอบแรก
โอ้ตอนที่ผมไปเอานกลงก็คือ
ใช่ใช่ครับ
มันเข้าช่วงที่ไปเอานกลงพอดีใช่ไหม
มันเข้า ใช่ไม่ใช่เสียงใหญ่ อีกจะเป็นอีกตัวหนึ่ง
อื
ไม่รู้ว่าสองตัวนั้นจะเป็นตัวไหน
ม เนอะ
ใช่ครับ
สรุปแล้วนกป่ามีกี่ตัวที่ตามนี้
ผมเดินเข้าไปออกสอง
ออกสองตัว
ไอเสียงใหญ่อยู่ตรงนี้
อ๋อ
แล้วผมอยู่ใกล้ๆนก
แล้วไอ้ตัวเสียงเล็กอะไรตัวเสียงเล็กก็ยังอยู่ที่เดิมเนาะ
จุดเสียงเล็กอยู่ที่เดิมสงสัยจะเป็นไอ
กับตัวเสียงกลางอยู่ไหนตัว
เสียงกลาง
อ๋อมันคือมันอยู่ด้วยกันฝั่งนู้นเลยใช่ไหม
ไอเสียงกลางจะมาเข้าเพราะว่าไอเสียงเล็กมันขันอยู่
อ๋อ
ผมเข้าไปมันอยู่
สรุปแล้วนกกี่ตัวนี่สามตัวใช่ไหมน่าจะสามตัวที่ได้ยินวันนี้
สามตัว สามตัวเลย
มีเสียงใหญ่ใช่ไหม
ครับผม
เสียงใหญ่แล้วก็เสียงกลางแล้วก็เสียงเล็ก
เสียงกลาง ใช่ครับเสียงกลางตัวที่อาจารย์ว่าเรียกเพาะ
นะครับ มันมัน
มันข้ามมาอยู่
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
ได้ยินเสียงมันเรียกใกล้ๆไหมได้
นี่ตอนนี้มันก็อยู่ตรงนี้ครับต้นสะเดา
ได้ยินเสียงไหม ไม่ไม่ตอนตอนเดินมาทีแรกได้ยินเสียงมันคำมันเรียกไหมเพราะจริงๆไหม
ใช่ครับชัด
เพราะว่าเพราะว่ามันได้ยินแบบแว่วๆไงเมื่อกี้แบบแต่รู้ว่าเรียกเพราะอะไรเมื่อกี้นี้
ครับ เรียกพอเรียกพอครับตัวนี้ใช่ครับเพราะว่าตอนผมเข้าไปนกไอเสียงเล็กมันยังขันอยู่
เนาะ อืมแสดงว่ามันไม่ได้อัดกัน
ไม่ได้อัดกัน
อ่าแสดงว่ามันออกไปอัดกันเล่นเฉยๆเมื่อกี้เนี่ยเพราะว่ามันมีถิ่นของมันอยู่ตรงนั้นเนาะ
ใช่ครับ ครับ
ต้นอะไรนะต้นประดู่ใช่ไหม
ต้นประดู่ครับตรงนั้น
อ่ามัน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 เป็นเขตระหว่างป่านะครับป่าตรงนี้แล้วก็เป็นเขตตรงนั้นฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งฝั่งป่าไผ่มันอาจจะไปดันกันตรงนี้เพราะว่าผมเห็นกับเซียนเกมเห็นนกเสียงเล็กมันตีบนอยู่เนาะตรงนั้นเนาะสองเที่ยวนะมันตีบนตีถิ่นนั่นแหละพูดง่ายๆเหรอ
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ โอ้ผมนึกว่าเรียบร้อยแล้ว ตอนไอ้บิบากลงมามันคู่ใส่กันผมนั่งฟังอยู่
อ๋อนึกว่าเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่า
ครับ เพราะว่าไม่ใช่เสียงใหญ่
เดี๋ยวมาแก้มือใหม่มันอาจจะ
ครับ
ค่ำไปหน่อยเนาะเซียนเนาะ
มันค่ำแล้วก็
ครับผม
<laughs> รถเยอะเลย
เออรถเยอะรถเยอะเอาต้องมาเร็วกว่านี้นะครับผมเอาละพี่น้องครับก็ประมาณนี้นะครับก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับเซียนเกมไปก่อนครับผมสวัสดีครับเซียนเกมครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผม